คุณเชื่อไหมครั้งหนึ่งการมีทองคำมากไปเป็นสิ่งผิดกฎหมายในสหรัฐ ลองจินตนาการตามผมนะครับ หากวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วรัฐบาลประกาศว่า ห้ามทุกคนถือครองทองคำเกิน สามสิบ กรัม หรือประมาณ สอง บาท โดยต้องนำทองคำส่วนที่เกินไปแลกเป็นเงินภายใน สามสิบ วัน ถ้าใครฝ่าฝืนจะมีโทษทั้งปรับและจำคุก ฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟที่ไม่มีทางเป็นจริงใช่ไหมครับ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา และมันเป็นเรื่องที่น้อยคนนักจะรู้ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เริ่มจากการนำระบบมาตรฐานทองคำมาใช้เป็นระบบการเงิน ซึ่งเป็นระบบการเงินที่มูลค่าของสกุลเงินของประเทศนั้นจะถูกตรึงไว้โดยตรงกับทองคำ ภายใต้อัตราการแลกเปลี่ยนหนึ่ง โดยเงินจะมีเบื้องหลังทองคำค้ำประกันอยู่ และสามารถแลกเปลี่ยนเป็นทองคำได้เสมอ ซึ่งปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า อังกฤษประเทศมหาอำนาจในขณะนั้น ได้มีการใช้ระบบมาตรฐานทองคำ เป็นประเทศแรกของโลกอย่างเป็นทางการ และนั่นก็แปลว่า สิ่งที่ตามมาคือระบบนี้จะถูกตั้งเป็นมาตรฐานโลก ประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่หันมาใช้ระบบมาตรฐานทองคำนี้ทั้งหมด รวมถึงสหรัฐเองก็ใช้มาตรฐานทองคำอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม สหรัฐจึงรวมมาตรฐานทองคำเข้ากับโครงสร้างของธนาคารกลางของประเทศเฟด ซึ่งกำหนดให้ต้องถือครองทองคำอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสกุลเงินที่ออกและกำหนด ยี่สิบจุดหกเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ เท่ากับทองคำหนึ่งออนซ์ จะเห็นได้ว่าหัวใจหลักๆของมาตรฐานทองคำคือการที่พยายามเป็นตัวควบคุมการพิมพ์เงินได้ โดยมีปริมาณทองคำเป็นตัวจำกัด เพื่อป้องกันภาวะเงินเฟ้อได้รวมไปถึงสร้างเสถียรภาพให้กับราคาและอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ อย่างไรก็ตามระบบนี้กลับมีจุดอ่อนซ่อนอยู่ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ หรือ Great Depression เกิดขึ้นในสหรัฐ ส่งผลให้ผู้คนและบริษัทต่างๆในประเทศขาดความเชื่อมั่นในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ รวมไปถึงนักลงทุนต่างชาติกลัวการลดค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ จึงต้องการถือครองทองคำมากกว่าเงิน ทองคำจำนวนมากได้ไหลออกจากเฟดและเงินในระบบเศรษฐกิจหายไปเรื่อยๆ โดยที่สถานะของสหรัฐในตอนนั้นก็ไม่สามารถพิมพ์เงินเพิ่มได้ เพราะไม่มีทองคำหนุนหลัง ระบบเศรษฐกิจเข้าสู่สภาวะขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง พอเป็นแบบนี้ในวันที่ ห้า เมษายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม คุณแฟรงคลินดี รูสเวลต์ที่เพิ่งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี จึงออกกฎหมายกำหนดให้บุคคล ห้างหุ้นส่วน สมาคม และบริษัททั้งหมดต้องนำทองคำแท่ง เหรียญทองคำ และใบรับรองทองคำ ที่ครอบครองอยู่ไปมอบให้ธนาคารกลางสหรัฐ หรือธนาคารสมาชิกก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม คศ หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบสาม หากฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษสูงสุดถึงจำคุก สิบ ปี หรือปรับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว แปด ล้านบาทในปัจจุบันหลังปรับเงินเฟ้อ ยกเว้นการใช้งานทางอาชีพเช่นช่างอัญมณี ทันตแพทย์ และอนุญาตให้ถือเหรียญทองคำ และใบรับรองทองคำ มูลค่าไม่เกิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น และในเวลาต่อมา รัฐบาลได้ปรับราคาทองคำเป็น สามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ เพื่อเพิ่มปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งสหรัฐก็สามารถควบคุมทองคำไหลออกจากธนาคารกลางได้สำเร็จ แต่นั่นก็ต้องแลกกับการที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐถูกลดค่าลงอย่างมาก ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากเลือกซ่อนทองคำไว้ แม้จะเสี่ยงต่อโทษหนัก รวมไปถึงมีการลักลอบค้าทองคำในตลาดมืด โดยคาดกันว่า รัฐบาลสามารถยึดทองคำได้ราว สองพันหกร้อย ตัน ถ้าคิดเป็นเงินตามราคาทองวันนี้ ก็อยู่ระดับหลักแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้จะฟังดูมาก แต่จริงๆแล้วทองคำที่สหรัฐได้มานั้น คิดเป็นเพียงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทองคำทั้งหมดที่ประชาชนถืออยู่เท่านั้น นั่นหมายความว่าอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทองคำทั้งหมดไม่ได้ถูกส่งมอบ โดยในเวลาต่อมา หลังสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจโลก จึงได้กำหนดข้อตกลงเบรตตันวูด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โดยจะให้ทองคำและสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ และให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐผูกกับทองคำเพียงสกุลเดียว แล้วให้สกุลเงินของประเทศต่างๆมาผูกกับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยค่าคงที่อีกที โดยให้ประเทศต่างๆสามารถนำสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมาแลกเปลี่ยนเป็นทองคำได้ตามต้องการ อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นสหรัฐได้เข้าสู่ช่วงเศรษฐกิจถดถอย เกิดการขาดดุลงบประมาณอย่างต่อเนื่อง จึงต้องพิมพ์เงินออกมา เพื่อชดเชยการขาดดุลที่เกิดขึ้น จนทำให้ปริมาณเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐในเศรษฐกิจโลกมากกว่าปริมาณทองคำที่มี พอเรื่องเป็นแบบนี้ ความเชื่อมั่นในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐก็ลดลง ส่งผลให้ประเทศต่างๆ ไม่อยากถือเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐอีกต่อไป จึงนำมาแลกเปลี่ยนเป็นทองคำแทน จนในที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สหรัฐ จึงประกาศยุติข้อตกลงนี้ไปยกเลิกการผูกสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐไว้กับทองคำ และมีการลดค่าเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านเป็นระบบอัตราแลกเปลี่ยนลอยตัวที่เป็นไปตามกลไกตลาดมากขึ้น และใช้กันจนมาถึงในปัจจุบัน รวมไปถึงต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รัฐบาลสหรัฐ จึงอนุญาตให้ประชาชนถือครองทองคำได้อย่างเสรี เป็นไปตามกลไกตลาดหลังจากสั่งห้ามมากว่า สี่สิบ ปีอีกด้วย แล้วเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง สิ่งที่เราคิดว่าแน่นอนในวันนี้ ก็อาจไม่เป็นเช่นนั้นแบบที่เราคาดไว้ในวันหน้า จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ ใครจะไปคิดว่าเราถือครองทองคำอยู่ดีๆ จะถูกรัฐบาลสั่งให้แลกเปลี่ยนเป็นเงิน ที่ถูกลดค่าลงอย่างมากหากไม่ทำตามก็เสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมาย แม้ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานาน ระบบมาตรฐานทองคำจะล่มสลายไปแล้ว แต่ก็น่าจะทำให้เห็นถึงได้ความสำคัญของการกระจายความเสี่ยงได้เป็นอย่างดี ซึ่งการกระจายพอร์ตการลงทุนไปยังสินทรัพย์หลากหลาย มากกว่าสกุลเงินเดียวประเทศเดียวอย่างน้อยๆ ก็น่าจะช่วยเราลดความเสียหายลงไปได้บ้างหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจจากประวัติศาสตร์ที่น้อยคนนักจะรู้ครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และได้ข้อคิดดีๆ จาก A Cozy TV ในวันนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สาขาการจัดการการค้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โครงการความร่วมมือฝึกงานที่ญี่ปุ่น สนับสนุนโดยรัฐบาลญี่ปุ่น ไม่ต้องจ่ายถึงหลักแสนก็สามารถเรียนจบเมืองนอกได้ค่ะ มีทุนพร้อมงานรองรับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ